พบกับช่อง THEJ JEEN นะคะ Channel ก็จริงๆเนี่ยมันเป็นคำถามแบบคล้ายๆ20คำถามแต่ก็ไม่ถึง20นะคะทุกคนคือ จะแบบพูดเกี่ยวกับตัวตนว่าทำไมแบบถึงอยากทำ ตากล้องระวังโดนน้ำ ก็คืออยากให้เริ่มทำนะคือมันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆแล้วก็คือแบบว่าไม่มีใครถามแต่เราอยากตอบโอเคเริ่มเลยคำถาม
คิดยังไงถึงเริ่มทำ YouTube คะ
คิดยังไงถึงเริ่มทำ YouTube เหรอมองว่าการให้เริ่มทำ YouTube อะมันแบบคนอื่นเขาก็ทำกันก็คือมันดูน่าสนุกจริงๆอะเคยเปิดช่องนึงแล้วแต่ว่า เราแบบไม่ได้ตั้งใจลงคือมันก็เลยดูแบบไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยมีคนดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือแบบ ตากล้องพยายามบอก <laughs> ว่าเห็นวิวด้วย
ค่ะ
คือการเริ่มทำ YouTube อะชอบนะถ้าได้เริ่มทำก็ดีเหมือนกันก็คิดว่าน่าจะสนุกนะคะ แล้วก็ เอ้าข้อที่สอง
ถ้าไม่ดังจะทำยังไง
ถ้าไม่ดังก็คือไม่เป็นไรไม่ได้อยากดังเลยอยากทำแค่แบบมีผู้ติดตามนิดนึงแบบเราพอแบบ พอแบบสนุกอะไรอย่างเงี้ย น่าจะดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบทำไปอ่ะก็ทำแบบ ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะนะคะทุกคน number two
แล้วถ้าไม่มีผู้ติดตามล่ะแบบมีคนดูแต่ว่าไม่มีผู้ติดตาม
มีคนดูแต่ไม่มีผู้ติดตาม ก็แล้วแต่ก็คือบอกแล้วว่าถ้าไม่มีผู้ติดตามก็ได้ก็ไม่เป็นไรสบายสบาย
เราชอบ
เพราะว่าช่อง นี่ แบบอะไรก็ได้สบายสบาย
เราชอบอยู่อะไร
แบบชอบแบบสไตล์ของตัวเองอะชอบที่เป็นตัวเองมากกว่าไม่ชอบไปเป็นเหมือนคนอื่น ก็คือถ่ายคลิปก็คือถ้าตัดไม่ดีก็ลงเฉยๆก็ไม่ได้อะไรแต่รู้แค่อยากถ่ายเฉย
ทำไมถึงเลือกสถานที่ที่ทะเลที่เรามาถ่ายวันนี้ค่ะ
ทะเลคือจริงๆเนี่ยในคืออยู่ที่จังหวัดตราดนะคือในทะเลเนี่ยมันเป็นทะเลแบบ มันเป็นทะเลแบบบ้านแบบหินดาดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ทะเลบ้านหินดาดเขาเรียกว่าทะเลบ้านปักทอง คือแบบ <laughs> คือแบบสบายมากคือแบบ มันไม่มีคนถึงเลือกถ่ายเพราะอย่าลืมแบบเปิดคลิปแรกด้วยไงคลิปแรกคลิปที่สอง แล้วคือแบบ มันแบบ มันรู้สึกแบบ มันก็เขินๆเหมือนกันนะตอนเรามีคนถามต้องมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราเปิดที่นี่ดีกว่าอะไรค่ะ
คำถามต่อไปนะคะ เป็นคนยังไงคะแบบนิสัยหรือว่าบุคลิกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนยังไงแล้วก็นิสัยเหรอ นิสัยอะเป็นคนแบบ ไไม่รู้ว่าตอนเวลาโกรธหรือโมโหจะเป็นคนโมโหง่ายมากและหน้าเนี่ยคือจะไม่ยิ้มแย้มเลยคือจะแบบไอ้นี่มาก แต่จะเป็นเฉพาะตอนถ้าแบบมีคนมาทำให้เราโกรธนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คือเป็นคนแบบปกติก็ใครยิ้มให้ก็ยิ้มด้วยอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่ชอบใครรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้ชอบแบบอะไรไม่อยากยุ่งด้วยอะหรือแบบเนี้ยเราก็จะทำตัวเฉยๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
ต่อไปนะคะ เกิดที่จังหวัดอะไร
เกิดที่จังหวัดตราดนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่บอกสถานที่ได้ไหมเนี่ยบอกที่อยู่ได้ไหมเนี่ยไม่ได้แล้วเนาะ ตำบลบางสิบอำเภอแหลมงอบนะคะ แต่ว่าอยู่ที่หินดาดก็คือมีบ้านหลายที่อ่ะ มีทั้งบ้านเก่าบ้านหลังใหม่แล้วก็บ้านยายอะไรเงี้ยอยู่ได้หมดเลย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้อายุ14ค่ะ แต่คือดูคือตัวโตเหมือนอายุ16 17นะจริงๆอายุ14ค่ะ ถูกไหม
ต่อไปนะคะ ชอบทำอะไรเป็นพิเศษ
ชอบ กิน กับส่วนมากเนี่ยหนังสืออะพวกหนังสือแบบว่าการอ่านแบบวิชาการอะไรเงี้ยส่วนมากจะไม่ค่อย ก็ชอบค่อยอะถ้าสมมติว่าอาทิตย์หนึ่งไม่ถึงอาทิตย์นะมั้งถ้าแบบมีอะไรที่แบบเราต้องอ่านเราต้องทำแบบทดสอบอะไรเรียนออนไลน์ด้วยอย่างเงี้ยเราก็จะเอามาอ่านบ้างเป็นพวกหนังสือแบบ นอกที่ครูเขาแบบให้เป็นหนังสือที่แบบเรามีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หนังสือนิยายก็อ่านเรื่อง เด็กสมิงก้านอะไรไม่รู้อ่ะเด็กแนวแบบรักโรแมนติกอะชอบอ่านแล้วก็ชอบถ่ายรูปกล้องฟิล์มนะชอบมากแล้วก็คือแบบถ่ายรูปกลางคืนถ่ายรูปแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยชอบสุดๆไปเลยนะคะแล้วก็ ชอบแบบว่าดูหนังใน Netflix แล้วก็ชอบแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ย แต่ว่ามีอย่างนึงที่จะบอกนะคะคือถ้าหลังจากหมดโควิดนี้ไปได้โควิด-19 นะคะก็คิดว่าคืออยู่ในจังหวัดตราดเนี่ยอยากจะถ่ายคลิปวิดีโอเกี่ยวกับในตัวเมืองตราดท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ถ้าพอมีตังค์เนี้ยก็จะไปให้ดูกันนะคะเดี๋ยวก็รอติดตามชมกันนะคะ
ต่อไปนะคะ อย่างเครื่องก็จะดังหน่อยนะคะทุกคน
ใช่เสียงคลื่นดังมากค่ะทีมงาน
ข้อต่อไปนะคะ ชอบกินอะไร
ชอบกินไข่น้ำ ไข่น้ำเนี่ยต้องเป็นไข่ที่แบบว่าเอากระเทียมเจียวอะ ที่มีน้ำมันอะใส่เข้าไปในกระทะ แล้วก็ไข่อะก็คือต้องขยี้มันขยี้แบบให้มันแหลกๆอะแล้วก็เติมน้ำแล้วก็เติมรสดีแล้วชอบแบบนั้นมากกว่า เออ แล้วก็อย่าเพิ่งแล้วก็มีแบบพวก มาม่า <laughs> แล้วก็ เออ แล้วก็พวกชอบกินส้มตำแล้วก็ยำอะไรเงี้ยพวกแบบแซ่บๆเงี้ยชอบกินหมดเลยค่ะแล้วก็พวกของดองอะไรเงี้ย ชอบ
ต่อไปนะคะ รู้สึกยังไงกับทีมงานที่มาช่วยถ่าย
ทีมงานขอบคุณมากๆเพราะว่าทีมงานเนี่ย คิดไว้อยู่แล้วว่ามันไม่มีคนช่วยแล้วแบบจะให้ใครมาถ่ายเขาก็คงไม่อยากถ่ายเพราะว่าช่องมันไม่มีคนพูดมันยังไม่มีคนติดตามเราต้องเริ่มต้นด้วยตัวของเราเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีน้องแล้วก็มีพี่ ก็คือรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเลยเซเว่นเนี่ยจะเป็นตัดต่อเก่งมากเอามาให้ดูนี่คือแบบสุดยอดมากพี่วินก็ช่วยถ่ายกล้องเตรียมคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะก็ขอบคุณมากๆที่มาช่วยถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ต่อไปนะคะ ถ้าเริ่มมีผู้ติด เอ้ย เอาใหม่นะคะ ขอโทษนะคะ ถ้ามีผู้ติดตามแล้วเป็นที่รู้จักมากขึ้นจะทำยังไง
ก็ขอบคุณคนที่ติดตามแต่ว่าเอาให้มันเริ่มมีคนติดตามมากขึ้นก่อนเริ่มทำอะไรอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีคนติดตามก็รู้สึกดีนะแบบคิดว่า ไปไหนก็มีแต่คนรู้จักแต่ไม่ได้อยากให้รู้จักมากเพราะจริงๆอะเป็นคนโลกส่วนตัวสูงมากชอบทำอะไรคนเดียวชอบอยู่คนเดียวชอบไปไหนไปไหนคนเดียวขนาดไปเมืองตราดอะไรเงี้ยไปซื้อของอะ เราชวนเพื่อนชวนน้องชวนใครนะแต่ใจจริงอะชอบไปคนเดียวมากกว่าแล้วเราไม่กลัวอะไรเลยด้วยไปคนเดียวได้ เป็นคนแบบ
กล้าลองดีกว่า
ใจแบบ ใช่แบบ
กล้าคิดกล้าทำ
กล้าคิดกล้าลองชอบทำอะไรคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ไม่แล้วก็ไม่ค่อยถามใครด้วยนะคือไปปุ๊บวันนั้นก็กลับมาถึงก็โดนญาติด่าอะไรประมาณนี้ว่าทำไมไปแต่เช้าตื่นไปแต่ไหนไม่อยู่บ้านไปแต่วันเสาร์คนอื่นเขาหยุดกันทำไมถึงไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไปคนเดียวด้วยก็มันไปซื้อของแล้วไม่ได้ไปทำอะไรผิดอะไรเงี้ยก็จะเป็นอย่างนี้ซะมากกว่า
ค่ะคำถามต่อไปนะคะ ถ้าเปิดโรงเรียนไปมีวันหยุดจะไปเที่ยวในตัวเมืองตราดไหม
อ๋อนี่อันนี้บอกไปแล้ว
พาทัวร์ค่ะพาทัวร์
แต่คือคล้ายๆพาทัวร์คือแล้วแต่ตำบลเนี่ยอำเภอแบบน้ำเชี่ยวอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบบ่อไร่ที่เขาทำพลอยกันคลองใหญ่เงี้ยคลองใหญ่ก็เคยไปทำโครงงานกับเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็พาไปแต่ตอนนั้นยังไม่ได้คิดที่จะเริ่มทำ YouTube ไงไปแน่ถ้าแบบเริ่มมีตังอะไรเงี้ยไปเราจะไปจะพาทัวร์ในตลาดโต้รุ่งแสนตุ้งอะไปแน่ ก็ มีคำถามอะไรถามไหม
ก็ ถ้ามีดราม่า ถ้ามีดราม่าเกิดขึ้นเหมือนว่าแบบดราม่านั่นแหละเนาะจะ เหมือนว่า จะทำยังไงจะแก้ปัญหาดราม่านี้ได้ยังไง
การที่เราดราม่าเราก็ต้องดูก่อนว่าเราอะทำอะไรแบบไม่ถูกไม่ควรหรือเปล่าถ้ารู้ว่ามันแบบเราผิดจริงๆเราไม่สมควรที่ทำจริงๆเราถึงจะแบบเอามาแก้ไขเพื่อแบบ เรารู้ตัวเราทำผิดแต่ว่าจะพยายามแบบคิดและไตร่ตรองให้ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นคนแบบคิดเยอะเป็นคนแบบเครียดแบบคิดเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ไปดีอะ
ก็ วันนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง THEJ JEEN Channel ด้วยนะคะก็เป็นช่องเปิดใหม่ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะว่าแบบว่า มีอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าคนอยากรู้ชื่อเล่นนะชื่อเล่นชื่อจีน เกิดวันตรุษจีน ญาติๆครอบครัวก็เลยตั้งชื่อว่าจีนนะคะก็ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ อยากทำจริงๆถ้ามีคนติดตามก็ ถ้ามีไม่มีก็ได้ก็แล้วแต่ <laughs> ฝากกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย